อ่ะ ทุกคน วันนี้เราก็กลับมาบ้านนะจ๊ะ ที่บ้านสวนไหนาน้อยของเรา ก็อันนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไร มัลเบอรี่เนาะ มัลเบอรี่ที่เราปลูกไว้เมื่อ น่าจะ 4 ปีที่แล้วนะ 4 ปีที่แล้ว ก็ต้นมันก็จะประมาณเนี้ย แล้วก็มันจะออกผลน่ะ ช่วงหน้าแล้งแบบนี้แหละ นี่เห็นไหม เห็นไหม แต่เราอ่ะก็คืออันนี้ก็คือปล่อยเลยนะ ปล่อยตามธรรมชาติ ไม่ได้แบบมาทำอะไรมันเนาะ เออ แล้วก็จริงๆอ่ะมันต้องแบบตัดกิ่งตัดอะไรขยายพันธุ์ อันนี้มันต้นมันใหญ่มากแล้วนะ เนี่ยเห็นไหม เห็นผลมันไหม เออ คือมันเยอะมาก เดี๋ยวจะเอาไปกินที่กรุงเทพ เนี่ย เห็นไหม เนี่ยแบบ คือเขาบอกว่ามันเป็นผลไม้ที่แบบ most vitamin C นะ แล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระเนาะ โอ้ย แล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นบ้านเรา ตอนนี้ก็เป็นตาตากับยายๆมาอยู่ มาดูแล แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเวิ้ง เขาเอิ้นหยัง เวิ้งบ่ เป็นบ่อปลา มีปลาด้วยนี่ อย่าว่าเด้อ เพิ่นก็ทำไหวแด่ไม่ไหวแด่ เดี๋ยวเราจะพาไปดูต้นไม้ฝั่งนู้นที่เป็นต้นแบบมะค่าโมง ให้ดูอ่ะ เดี๋ยวดูบ้าน ดูบ้าน โอ้ บ้านน่าอยู่ทุกคนเนี่ย จริงๆ แบบ กลับมาแล้วฮีลใจแบบลืมทุกสิ่งทุกอย่าง เออ อันนี้คือ 4 ปี เกือบ 5 ปีมาแล้วนะ ที่เริ่มมาทำตรงนี้เนาะ ก็รีวิวให้ดูนะ ก็จะมีกล้วยเด้ เป็นต้นกล้วยเนาะทุกคน เป็นต้นกล้วยนะ แล้วก็รอบสระนี่เพิ่นก็ ตาเพิ่นก็เฮ็ดไวแด่บ่ไวแด่เนาะ มันหลายแหม ไฮ่มันหลาย เออ แล้วแบบลูกเพิ่นก็มีลูกชายผู้เดียว ลูกสาวสองคนเนาะ มันก็มีแต่ลูกชายเนาะ เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนา กรีดยางซอยเพิ่นอยู่ เดี๋ยวสิกินให้เบิ่งเด้อ ส้ม เมื่อกี้นี้มีหยังเด้งขึ้นมา ฮู้บ่ เงินปันผลจาก TSMC 1.28 ดอลลาร์ ถ้าคิดเป็นเงินบาทก็ประมาณเท่าไหร่วะ 50 บาท เออ ลงทุนไปน่าจะประมาณ 10,000 เนาะ คือเราไม่ได้ซื้อตัวเดียว แต่ช่วงนี้หุ้นมันตกเพราะว่าอีนโยบายโดนัลด์ทรัมป์ เราก็ลงทุนแบบตัวละหมื่นสองหมื่น ถ้าเป็นหมื่นบาทนะ ไม่ใช่หมื่นดอลลาร์นะ แล้วก็เราก็คงแบบลงเรื่อยๆ เป็น DCA แล้วก็ Forecast 10 ปี 20 ปีอะไรเงี้ย แล้วก็น่าจะเป็นเงินเกษียณเราได้ <laughs> แต่ตัวปันผลเนาะก็ส่งต่อลูก โอเค เดี๋ยวเรามาดูต้นมะค่าโมงกัน 4 ปีมาแล้วนะ นี่ 4 ปีแล้วนะ แต่ว่าคือเพิ่นบอกว่ามันสิใหญ่ช้าเนาะ ต้นอันนี้นะ แต่ว่าเฮาว่ามันเริ่มใหญ่เลยเด้ นะ นะ มะค่าโมงเบิดเลยเด้นี่ นี่ เออ เลิศอยู่นะ สัว เบิ่งมือค่ะ Wow, this is my grass. Wow, this is my grass. โตแล้วนะ อันนี้เป็นหญ้าที่แบบเราสั่งมาจากในเน็ตอะ เป็นหญ้าน้ำพุนะ แล้วเราก็ตอนนั้นอะเราก็อยากทำแบบเป็นที่พักใช่ไหม เราก็เลยมาปลูกปลูกปลูกไว้ แบบเนี้ย ก็คือตอนนั้นพ่อกับแม่ก็มาช่วย เอ้ย แล้วมันไม่ต้องดูแลอะไรเยอะเลยเว้ยทุกคน มันก็คือเป็นแนวแถวแบบนี้ เดี๋ยวว่าจะเอาหน่อมันอะไปปลูกแบบเป็นแถวๆ ล็อกตามนู้นอยู่ แต่ว่ายังบ่มีเวลาแหม เออ นี่